เลขท้ายสามตัวบน งวดนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปด ข้างล่างหนึ่งเจ็ด อริยเมตไตรมหายานคงฟ้าคงดินให้บังเกิดเป็นเสียงสวรรค์ ให้บังเกิดเป็นเสียงสวรรค์ให้บังเกิดเป็นเสียงสวรรค์ออกแน่นอนลูกออกแน่นอนลูก
มาหาปู่ที่ตำหนักนะครับ
ออกแน่นอนลูก
ครับผม
ครับ เป็นยังไงบ้างปู่งวดนี้นะครับ ก็ครึ่งทางแล้วปู่ฝันในบอได้เลข
ครับ
ครับ
มีความฝันไหมเนาะครับปู่
ก็ฝันก็ว่าเหมือนนิมิตนะนะ
ครับผม
อ๋อครับ
เวลานั่งสวดมนต์ภาวนา
อืม
กสิณเลขโชคลาภวาสนา
ครับ
ก็เหมือนมีจิตตดวงวิญญาณสังขารเหมือนเป็นบุพบทเหมือนตัวนำโชคนำบุญบารมี
อืม
แต่ส่วนที่จะเกิดเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นได้หรือไม่
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาวาสนาของมนุษย์โลกเราตัวปู่เองก็จะนั่งกสิณได้เป็นประจำนั่นแหละแต่ส่วนมากก็จะเขียนให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้มีจิตศรัทธาไม่ว่าทางแอดมินเราที่ได้ติดตามปู่หรือ เอฟ ซี ทั่วๆไปไม่ว่าใกล้หรือไกลที่ติดตามปู่เทพเมืองศรีสะเกษก็ถือเป็นบุญบันดาลอยู่นะ
ครับ
เหมือนงวดนี้ก็มีที่เด็ดฝากอยู่เหมือนกันมันเกิดเป็นพุทธทาวาสอำนาจวาสนามหาพุทโธได้เถิดสิทธิกัมมังอาราธนาสิทธิกัมมังมหาพุทโธสิทธิกัมมังมหาธัมโมจงบังเกิดยากตานังสิทธิกัมมังมหาพุทโธยากตานังสิทธิกัมมังมหาธัมโมยากตานังสิทธิกัมมังมหาสังโฆจงบังเกิดแนมหูบ่นอลูกเอ้ยเขียนตัวน้อยก็เลยแนมบ่เห็นพุทธทาสมหายาน
เป็นตัวใหญ่ๆเลยไปปู่สักใบหนึ่งตัวใหญ่ๆรถเอาแบบ
ใบล่างสุดนะครับ
ใบล่างสุด
ดึงล่างสุดออกมาเลย ใต้ใต้ถุง ดึงมาครับ
ครับ จะได้ชัดๆหน่อย
นี่ครับข้างล่างได้
นี่เนาะ
ครับเขียนได้เลย
เสตินันตังอริยมหาพุทโธเสตินันตังอริยมหาธัมโมเสตินันตังอริยมหาสังโฆ จงบังเกิดพุทธทาสมหาพุทโธเสติรัตนังบุญบันดาลจงบังเกิด อริยมหาพุทโธจงบังเกิดพุทธทาสมหายานจงบังเกิดข้าพเจ้าขอเป็นพุทธทาวหัตอำนาจวาสนามหาพุทโธ พุทธทาวาสมหายานพุทธทาวาสมหาพุทโธพุทธทาวาสมหาธัมโมจงบังเกิดด้วยเถิด อย่าถิ่มตัวเก่าเด้อลูกเด้ออย่าถิ่มตัวเก่าเด้อลูก พุทธทาสมหายานพุทธทาสมหาพุทโธจงบังเกิด อริยมหาพุทโธจงบังเกิดพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังสังโฆรัตนังอรหังมหาพุทโธจงบังเกิดด้วยเถิด อริยมหายานอริยมหาพุทโธอริยมหาธัมโมอริยมหาสังโฆข้าพเจ้าขอเป็นกสิณแก้วอำนาจวาสนาจงลงองค์อำนาจวาสนามหาพุทโธจงบังเกิดพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังสังโฆรัตนังอรหังมหาพุทโธนะโมพุทธายะ
ครับเอา
ตัวนี้ให้เป็นหนึ่งแปดเด้อลูกหนึ่งแปดกับอริยเมตไตรมหายาน พุทธมหาพุทโธหนึ่งหก
ครับปูโชว์นะครับอาร์
อ้าวลูก
เอฟ ซี โชว์ครับ
ครับผม
โชว์แล้วนะครับ ปูโชว์แล้วครับอ่ะ แคปแคปใน เอฟ ซี แคปนะครับ
แคปหน้าจอ
ครับผมตามนั้นเลยนะครับ
ปู่เทพเมืองศรี
วงกลมตัวเดียวครับหนึ่งเจ็ด
วงกลมให้เลย
วงกลมทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ครับวงบนล่างนะครับ
บนล่างก็วงกลมให้แล้วนะครับ
สาม สามตัวอะไรนะวงกลม
วันนี้ปู่บอกว่ามั่นใจเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ปูมั่นใจ
สี่ตัวมาสามตัวรางวัลที่หนึ่งลูก
ครับ
ปูชอบสุดก็คือวงกลมใช่ไหมครับนี่ ตัวชอบสุด
ใช่ครับ
อ๋อชอบสุดตัววงกลม
อัฏฐมหายานยากตานังมหาพุทโธจงบังเกิดอำนาจวาสนาก็คือศูนย์หกแปด แล้วก็หนึ่งศูนย์แปด
ครับ
ครับแคปหน้าจอไว้ไปดูนะครับ
เลขสองตัวบนคือหนึ่งแปดกับหนึ่งหกอริยเมตไตรมหายาน
ครับปูปล่อยแล้วนะครับเลข เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมั่นใจนะครับ
เทพเมืองศรีสะเกษหนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนี้
ครับโอเคครับปู ชัดนะครับ
เลขอาจจะดูว่าหลายตัวแต่ว่ามันปู่ตัดให้เนาะปู่ตัดตัด
ตัดให้เยอะ
เป็นเลขตัวเดิมๆ
อยู่ในสี่ตัวนั้นนะครับมันก็เลยอาจจะดูว่าหลายตัวเนาะ
เยอะเป็นตัดให้เฉย
ตัดจากสี่ตัวลงมา
นะครับแต่ว่าเป็นเลขเดียวกันนะเป็นเลขเดียวกันปู่ตัดให้เรียบร้อย เผื่อใครชอบก็ลองดูนะ
ครับหลายคนหลายท่านเห็นปูแต่งตัวปูไปทำตำหนักมาใช่ไหมปูเมื่อกี้นี้
ปู่ไปทำงานมาครับ
ก็เลยมาถ่ายทำ
ปู่ไปทำไอ้ที่ที่เกิดอัคคีภัยก็คือตอนนี้กำลังสร้างที่พักอาศัยก่อนที่จะขึ้นเสาเอกวันที่สิบเก้าตุลา
สิบเก้าสิบปูเอาลงก่อนก็ได้
สิบเก้าตุลา
ปูเอาลงอ่ะเร็วสนทนากับ
วางนะครับวางนะครับ
มาเลยปู
ปิดปิดไว้ได้ครับปิด
ปิดบ่
ครับเดี๋ยว
ครับ
คุยกับปูก่อนนิดนึงครับ
คุยกับปู่ก่อน
คือปูไปทำปูไปทำเองใช่ไหมครับนี่ทำ
ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็มีช่างญาติพี่น้องมาช่วย
ช่าง
ช่วยแทบทุกวันนั่นแหละ
ครับ
ครับ
ครับตัว
บางคนท่านไม่ได้มาท่านก็ช่วยในด้านปัจจัย โอนมาช่วยตามสภาพ
ครับ
พอดีวันนี้ฝนตกอย่างหนักเราจะไปดูก็ไม่ได้
ฝนตกทุกวันครับฝนตกทุกวัน
เดี๋ยวปู่เขียนเบอร์โทรให้
F ครับ เอฟ ซี นะครับก็ปู่กำลังสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยตอนนี้ปู่อยู่ที่ศาลาหมู่บ้านไม่ปู่เนี่ยตอนนี้ยัง
ใช่ศาลาหมู่บ้าน
ปู่จะ
ศาลาหมู่บ้าน
ครับปู่ทำแคมป์อยู่ก่อนหรืออยู่ทำยังไงปู่ตอนนี้ทำเป็นแคมป์หรือทำเป็นบ้านเลย
ทำเป็นที่พักก่อน
อ๋อที่พักก่อน แล้ว
วันนี้รอก็ได้ปู่เขียนปิด
เดี๋ยวปู่จะให้เบอร์โทรไปเผื่อใคร อาคีภัยไฟไหม้หมดเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ยังที่เห็นภาพที่เห็นแตะก่อนนู้นเนาะ
เผื่อใครอยากจะติดต่อหาปู่นะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อตามเบอร์โทรที่ปู่ให้เลยเพราะช่วงนี้ปู่ก็กำลังสร้างที่พักเนาะ
ครับ
หลังจากที่ไฟไหม้ทั้งหลังนะครับนี่ก็มาพักอาศัยอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะ
ศาลากลางหมู่บ้าน
ศาลา ศาลากลางหมู่บ้านเนาะ
ปู่อยู่นานแล้วเกรงใจเนาะ
ใช่ แต่ใครอยากช่วยเหลืออยากอะไรก็ติดต่อมาหาปู่โดยตรงเลย
โดยตรงเลยนะครับ อ่ะพร้อมตัวดีด้วยอ่ะ
นะ อืม
อ่ะมีเบอร์โทรพร้อมเลขด้วยนะครับถ้าใครถูกเลยครับ
พร้อมของแถมไปเลย
ตัวที่วงกลม
อ่ะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ
โอม อ่ะแคปเน้นเลยนะครับ เอฟ ซี
โอ้เน้นๆเลยนะครับผม
หนึ่งเจ็ด
อ่ะ
อ่า
ส่วนด้านบนจะเป็นเบอร์โทรปู่เทพนะคะ
นะครับ เบอร์โทรปู่เทพนะครับผมใคร ที่อยากจะช่วยเหลือปู่ในการ สร้างที่พักอาศัยของปู่นะครับผมก็เบอร์โทรตามนั้นเลยนะครับผม
แคปหน้าจอได้เลย
ศูนย์แปดสองแปดหกสี่ศูนย์ห้าห้าแปดนะครับ
อ่ะปูเบอร์เบอร์โทรปูนิดหนึ่งเป็น
ศูนย์แปดสอง แปดหกสี่ ศูนย์ห้าห้าแปด ครับ
ครับผม
ศูนย์แปดสอง แปดหกสี่ ศูนย์ห้าห้าแปด ครับ
ครับ
ติดต่อปูโดยตรงครับแต่ใครอยากติดต่อทางฉลากกินแบ่งก็ติดต่อเลขล้านล่างครับสามตัวนะครับศูนย์หกแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ
ครับ
ติดต่อโดยตรงฉลากกินแบ่ง
อ่า
รีบหาซื้อเลย
นี่เป็นรหัสลับ
รีบหารีบหาเลยหัดรับนะครับ
รหัสลับนะครับ
ติด
โอเคครับผม
อ่าโอเคครับปูมีอะไรจะปูอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยครับก่อนที่จะจบคลิป
สาธุสาธุอาราธนามหายานอริยนสงฆ์เทพปู่องค์ขาวตลอดอริยเมตไตรมหายานปู่เทพเมืองศรีสะเกษขอนิมิตตังมหาพุทโธในครั้งนี้ขอเจริญบุญอำนาจวาสนาต่อสาธุชนแต่มนุษย์โลกทั้งหลายตลอด เอฟ ซี ผู้เจริญภาวนาตลอดเอฟมินผู้เป็นสื่อกระบอกแห่งบุญญาธิการอำนาจวาสนาในครั้งนี้ได้นำพาจตุโชคแห่งความสุขความเจริญความสำลิดมัดผลแสวงแห่งโชคลาภวาสนาและอริยเมตไตรธุรกิจนาทีการงานขอจงเป็นบุญบันดาลให้บังเกิดแห่งพุทธทาสมหาพุทโธเจ็บอย่าให้ได้ภัยอย่าให้มีให้เป็นสิริมหามงคลพูนผลและมั่งคั่งสำลิดอริยเมตไตรมหายานแห่งตบะเดชะบุญบารมีแห่งพุทธทาสมหายานพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังสังโฆรัตนังอรหังมหาพุทโธขอความสุขจงบังเกิดความสำลิดผลอริยเมตไตรมหายานอายุมั่นขวัญยืนถูกหวยรวยเบอร์อริยเมตไตรมหายานในงวดนี้อริยมหาพุทโธเสตินันตัง อริยมหาพุทโธศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปด พุทธทาสมหายานหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
สาธุ
ขอบุญบันดาลจงบังเกิดสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุครับ
ผม เอฟ ซี ชอบก็ตัดเล่นอีกก็ได้นะครับผมในเลขสี่ตัว
อยู่ในสี่ตัวนั้นเลยนะ
มีสี่ตัวนะครับตัดเอาแล้วครับ
ศูนย์หนึ่งหก
วนอยู่ในสี่ตัวส่วนล่างก็เนี่ยครับหนึ่งสามเจ็ดครับ
ศูนย์หนึ่งหกแปด
ตัดเลนเอา
เน้นเอาตัดเอานะครับผมเน้นเอาตัดเอาเองนะครับคุณผู้ชมนะครับ
โอเคนะครับ
โอเคอ่ะ
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
เฮงปังเลยจ้ะ
หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะ สาธุใครแชร์คลิปนี้ขอให้มีโชคลาภครับ
ครับตามนั้นเลยนะครับเอฟ
สาตามนี้เอฟซี
ซีท่านนะครับผมตามนั้นนะครับ
สวัสดีครับ
สวยมาก
หนึ่งตุลาคมสองพันยี่สิบ
สวย